ขอสวัสดีครับทุกท่านเฮาอยู่ที่จังหวัด Khon Kaen ครับตอนนี้เฮาสิพามากินกระพัดกระเพาะปลาครับที่แซ่บที่สุดในจังหวัด Khon Kaen ครับกระพัดกระเพาะปลา Chiab chai มีก๋วยเตี๋ยวพร้อม เอากุโนอันใดแซ่บ สั่งหม่องใดล่ะ เอาก๋วยเตี๋ยวเนาะ
กระเพาะปลาน้ำกระเพาะปลาซึ่งกระเพาะปลา
เออเอากระเพาะปลานะโอ้นี่กระเพาะปลา
เออ
เออนึกว่าใครเป็นเจ้าของรถ
ครับ <laughs>
รถแค่ก็ นี่เลย
มีกระเพาะปลา
มีกระเพาะปลาเป็นแซ่บเอากระเพาะปลาเนาะ
กระเพาะปลาหนึ่งเนาะ
เอากี่ถ้วยคะ
กระเพาะปลาถ้วยหนึ่งครับแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวมีเส้นอีกอย่างไรครับ
เส้นหมี่เส้นบะหมี่แล้วก็มีไอ้เส้นเล็ก
เอาบะหมี่หมูพิเศษครับ
ค่ะ เอาข้อหมูบะหมี่
กระเพาะปลาครับ stomach fish soup อ๋อก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่
เป็นคน Khon Kaen บ่ค่ะ
แมนครับ โอ้ลูกชิ้นทำเองเป็นตาแซ่บแท้
ครับเฮ็ดเองไปเอาในถาดมันเทศจะได้ลงเพิ่มอีกเดี๋ยว
นี่ล่ะลูกชิ้นทำเอง
มักแต่รถวะติ
ฮะ
มักแต่รถวะติ
โอ้บ่เห็นรถคือเท่
นี่ลูกชิ้นแบบนี้เฮ็ดเอง
อ๋อครับ โอ้
ปั้นเองบ่เฮ็ดให้เขาดอกบ่ได้ไปใส่แป้งหยังคือเขา
ขอถ่ายถ่าย
จ้า
เคยมาแล้วเรามีแต่ลุยหน้าลุยหลังอยู่แล้วว่า
ถ่ายหูป
เรามีแต่ไปร้านอื่น
ตายังบ่ฮอด
ยังวะ
นี่สเต็กเขาหัวได้เปิดสองเดือนก็ยังไปลุยกันแล้วเขาเปิดมายี่สิบกว่าปีแล้ว
เรามักร้านอื่น เออ
เอ้าเจ้าก็ติดตามผมอยู่ติ
ว่าเห็นอยู่ในไอ้
เห็นนะ
เฟซ
ยูทูบเอ้ยมันไปกินใน
เห็นนะอยู่
Khon Kaen เนี่ยบ่ไปกินหม่องอื่นเนี่ยยังว่าอยู่
คือว่ามากิน Chiab chai เนี่ยวะติ
เออ
ผมก็ถามเป็นคน
เอาเนื้อมือนี่ล่ะ
Khon Kaen บ่ซั่นดอก
Khon Kaen เอี้ยจกออกมาให้เบิ่งเนี่ย
คือบ่เคยเห็นหน้าวะก็สิถามนี่อ่านี่
เอายี่สิบอันนี้ลูกชิ้น
บ่
ยี่สิบยี่สิบปีแล้วบ่
ลวกไป
โอ้ยยี่สิบกว่าแล้วขาย
โอ
อยู่นี่
้
มาน่ะ
ยี่สิบเจ็ดปีแล้วไปอยู่ไหนมาอ่ะอันนี้ลูกชิ้นลวกร้อยหนึ่ง
จ้ะ
แล้วก็อันนี้บะหมี่เห็นบ่เดี๋ยวรอลูกชิ้นซุปกันเด้อ
บะหมี่พิเศษ
ครับ
ลูกพี่
ครับบะหมี่พิเศษของผม
ครับเดี๋ยวรอลูกชิ้นซุปก่อนยังสิขายได้
เห็นหน้าก็รู้จักแล้ว
ในบ้านเบิ่งเอาโลดกระเพาะปลาเว้ย
เดี๋ยวจะจัดให้
เออ
โอ้ครับนี่ครับเปิดมาแล้วครับยี่สิบกว่าปีครับ Open for twenty years and this is um stomach fish soup มีอะไรบ้างวะน้อง นี่ครับ
เพาะปลาแล้วก็ไข่นกกระทาเนาะ
กระเพาะปลาครับ เอ่อ scroll egg
อันนี้ปูนะลูกปูอยู่ข้างล่างนี่มีปูอยู่ข้าง
เออปูครับ crab
ล่างนี่โอ้มีปูด้วย
crab meat เอ่อแล้วก็ลูกชิ้นทำเอง
ลูกชิ้นทำเองรู้สึกเขาจะใส่หมูกะมีเนื้อกุ้งด้วยนะ
เอ่อหมูกับกุ้งผสมกันครับ meatball ครับ homemade
จะอร่อยหอมเจ้านี้ลูกชิ้นอร่อย ลูกชิ้นทำเอง
เอา
ก็เห็ดหอมลูกเห็ดหอมลูก
ชิม ชิมไหม ปรุงไหม
ปรุง
อันนี้อะไรจิ๊กโชว์
จิ๊กโชว์
ไม่ใช่
ไม่ไม่อันนี้อันนี้เป็นพริกดองคุณโนใส่พริกดอง
พริกดอง
หน่อย
sour sauce
เดี๋ยวจิ๊กโชว์จิ๊กโชว์นี่ไงลูก จิ๊กโชว์เป็นขวด
ใส่ไหมไม่ใส่ก็ได้
ใส่หน่อยนึง
หอมหอม
ใส่หน่อยนึง
ครับเป็น sour black soy sauce จิ๊กโฉวใส่ไปจังหน่อย
ค่ะ ชิมไหม
อืมเอาก่อนเลยเดี๋ยวโอ้ได้ก๋วยเตี๋ยวโอมาชิม อร่อยปะ
อร่อยครับ
เออ
กระเพาะปลาแท้
ตามลูกชิ้นนะมาถ่ายรูปดูลูกชิ้นมัน ซุ่มไข่นอกไข่นกกระทาหนึ่งสอง เออไข่นกกระทาด้วย เออ เออเดี๋ยวจะสั่งบัวลอยมาลองซิมครับแล้วก็ร้านอัน ร้าน Chiab chai นี่ตั้งอยู่ที่ถนนประชาสโมสรประมาณซอย
เกือบถึงปั๊มเจ๊กอะ ปั๊มปตท
เอ่อครับติดปตทนะ locate in ประชาสโมสร
อ่า
Road close to พี ที ที gas station in Khon Kaen ประชาสโมสร Road นี่ครับ ก็ลองมาชิมได้ครับใกล้ๆอ่า จะถึงก่อนถึงบัณฑิตเอเชียนะ
ให้เยอะกว่าคนอื่นเลยได้นี่
ขอบคุณหลายๆครับ
จ้ะ
คุณทายหู
ถ่ายรูปเลยเอ้า เดี๋ยวเขามากก็บ่ได้แบบนี้เลย
เออ โอ้ได้พิเศษวะนี่ครับ
อูตังบอกว่าอูสั่งพิเศษนะ
หน้าตา พิเศษครับนี่ครับเขามีลูกชิ้นทำเองครับ meatball homemade red pork ครับหมูแดงครับแล้วก็ egg noodle เป็นบะหมี่ เป็นหมูสด เป็นเกี๊ยวครับเกี๊ยวนี่ให้โกโนอันหนึ่ง เกี๊ยวเอาให้โกโน โกโนชอบกินเกี๊ยว
พอแล้วลูกให้อูชิมด้วย
เออ เดี๋ยววันนี้เขาสิมาลองซิมอัน กระเพาะปลาครับ
เอออูชิมกระเพาะปลา
เทียมเจียว
ครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับพี่ กระเพาะปลาแซ่บอีหลี สุดยอด
กินเกี๊ยวก็อร่อย เกี๊ยวลูกชิ้นก็เออไส้ก็อร่อยมากเลย
เออ เหรอ อืมมันออกเค็มๆ มาเป็น กระเทียมเจียวครับ fry garlic ผมก็สิใส่ เทียมเจียวลงไปนิดนึงครับ ใส่พริก ใส่น้ำตาลนิดนึงครับ sugar ใส่น้ำปลา fish sauce เบิดเท่านั้นครับเฮาก็ กินครับบัดนี้
อูลองกินลูกชิ้นอร่อยมาก
อืมเดี๋ยวลองชิม
เอ้ยหมูหมูสับหมูสับ
เคี่ยงซ่อน
อ่ะ
ออกไปก่อนเนี่ย เขาให้เส้นเยอะมากครับนี่บะหมี่จับกังหรือเปล่า นี่ครับโคโนว่าอันนี้อร่อย
เดี๋ยวอร่อย
เกี๊ยวอร่อย
เอาช้อน
ครับนี่เป็นลูกชิ้นทำเองครับลองชิมดู อื้อหือ
หอมไหม
สุดยอด นุ่ม
เขาจะหอมอืมหอม
สุดยอดครับ โคโนชอบอันนี้ให้โคโนแล้วกัน
กินไหมเอาอีกไหม
เออเดี๋ยวโอชิมเออเดี๋ยวโอชิมก๋วยเตี๋ยวแป๊บนึง
พอปลา
อร่อยหรือยังนะ อื้อหือมาแล้วครับ ด้วยกัน บะหมี่ทำเองมั้งเนี่ย
ถูกไว้
บะหมี่ไม่ไม่แน่ใจว่าทำคงไม่ได้ทำเองนะ ไม่แน่ใจ แต่บะหมี่มาเข้าเส้นเล็กเนาะเส้นเล็กดี
อืมนุ่มเล็ก
อืมอืมนุ่ม เดี๋ยวค่อยถามเขาว่าเขาทำเองไหม
อืม อร่อย
เสียงว่าว่าอะไรเปิดไฟให้
เดี๋ยวพอไหมลูก
พ่อครับ
ที่
บะหมี่ทำเองป่ะพี่
บะหมี่เยาวราชครับเขาส่งมานี่เป็น
โอ้สุดยอดเลย
สั่งเอาเจ้าประจำนี่ บ้านเฮามันบะหมี่บ้านเฮามันแข็งบายมากมันบอกมาได้นี่ราคาที่เลย
แม่นะครับ
สั่งโทรไปที่นี่มันส่งมาเลย
เยี่ยมเลย
นี่มันจะเป็นอย่างนี้ บ้านเฮาตลาดเขามีขายครับเอเอ
เอเอเอ แซ่บหลาย
กินเรารอดครับเป็นน้ำตาลเขาชิมมาตลอดกับหวยเราก็เราโฆษณายาก
แม่นครับ
อันนี้เราแก้เองไม่ได้ไปจ้างลูกน้องเนาะ จ้างลูกน้องเดือนก็เดือนมันจุกจ้างเดียวได้นะมันต้องโฆษณาเนี่ย
นี่แหละ
หนังปลา หนังปลาลูกหนังปลาอินทรีมั้ง
Fish skin ลองกินบ้างครับว่าแซ่บบอนะ ครับเป็นหนังปลาครับ อืม ไปด้วยกัน
อร่อยนะ
อร่อย นี่ครับความน่ากินของมัน หมูแดงมั่ง เยี่ยมอร่อย อร่อยไหมล่ะคุณโน
อร่อยครับได้จะหมดแล้วเนี่ยพี่กูยังไม่ชิมเลยเนี่ย
อืม
อืมข้าวปลาเนี่ย ไข่นกกระทาไหม
มา แซ่บหลายครับ สุดยอด
เดี๋ยวก็มีบัวลอยไปถ่ายไหมหรือว่าจะสั่งเลย
อร่อยเยอะเยอะผมสั่ง
เออทานเดี๋ยวค่อยสั่งโอเคครับ อันนี้ เอาตักเอาตักเอาก็ได้ลูก
นี่ครับเป็นเอาจะเอาให้ด้วยก่อนเออเอา
อืม
นี่ครับเป็นไข่กระเพาะปลาครับนี่ครับ
ชิมหน่อย กระเพาะปลากับ
อื้อหือ เด็ดขาดอร่อย โซฟาโซกุ อร่อยจริง แซ่บหลายครับสุดยอด โน่อิ่มแล้วบอก
โอ้อิ่มแล้วคนหนกินแค่นี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวก็มีบัวลอยนะ อันนี้ก็หอมอยู่นะ
ก๋วยเตี๋ยวเอง
เดี๋ยวอืมหอมไม่ไม่มีหมูเลย
หอมมาก อร่อย ไป ดูบัวลอย เรามาดูของหวานตบท้ายครับบัวลอยครับ ใส่มะพร้าว โอ้แซ่บหลายพี่
แซ่บ
แซ่บหลายแซ่บตัวยัง
อืมขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปจัดการลงให้เด้อในเฟซ
ครับผม
เอาไปแต่งหูปแต่งอย่างให้มันงามก่อน
แล้วมาดูอยู่แต่โตบ่เคยเห็น
บัวผมไม่เคยมา
เออแต่แล้วมาเรื่อยอยู่
ไปจะรอบอื่นรอบนอกรอบอื่นรอบอื่นเบิด
ผมจะถามคน Khon Kaen บ่ซั่นดอก
ครับ
เพราะว่าบ่เคยเห็นมา
เมื่อกี้ไปฮอดเล่าวอยู่สิ
ครับ เบิ่งเมนูที่เด็ดครับ หูฉลามครับ
หูฉลามนี่นี่หูฉลาม
นี่ครับหูฉลามนี่ครับ
ถุงเป็นถุงเป็นถุงเป็นถุงอันนี้ทำมาเรียบร้อยแล้วต้มพวกอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวทำใหม่รีบขอกระดาษเอ้ย
เขาเรียก shark fin ครับ
รีบขอน้ำซุปหน่อย
หูฉลามครับ shark fin soup โอ้เมนูนี้ระดับเหลาครับภัตตาคารแน่นอน
รวยอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง เราขายแค่สองร้อยชุดหนึ่งไม่ได้ไปขายแพง
หา หาหากินยากแล้วครับเดี๋ยวนี้
ครับไม่มีครับ เวลาเขามาพักอาวานี่ก็เขาก็มากินอยู่นี่แหละ
อ๋อ
เศรษฐีลาว
อันนี้อันนี้ยังเนี่ยพี่
เอาแป้งทำให้มันข้นไง
แป้ง
แป้งน้ำมันหอยแป้งสามอย่างน้ำมันหอยซอสอยู่ในนี่หมดเลยคือทีเดียวจบมาตรฐานไปทำก็เท่ากัน
อ๋อ จัดไป เดี๋ยวว่ามาชิมเทียนี่ก็จะจะล่อมือใดเนาะก็เอาให้มันแล้วโลด
เอาก็เร็วเตียครับผมถามเบิ้งก็ซื้อนะครับ
จัดไป
ผู้ใดเฮ็ดก็คือกันหมดมาตรฐานเดียวกันบ่แม่นไปใส่นั่นใส่นี่กูบ่อยู่เฮ็ดบ่ได้บ่แม่น
นี่ครับ ใส่หูฉลามลงไป
นี่
นี่ครับ
นะหมูแท้ๆนะนี่นุ่มไม่มีดำไม่มีด่าง
นี่ครับ
โอ้ย
ภาษาอังกฤษเอิ้น shark fin shark fin soup แล้วก็จะมีเนื้อปูครับ
จะปีปู
มีเนื้อปู มีเห็ด
เดี๋ยวก็มีผักชีเดี๋ยวอันนี้ใส่ที่หลัง อันนี้ฮ้อนเดี๋ยวนิดนึงประมาณหานาทีก็เรียบร้อย
ต้องทามันสุกก่อนเนาะ
ครับมันสุกแล้วครับพวกผมตุ๋นไว้ต่างหากแล้วครับเพราะว่างั้นบ่ท่านกินถ้าเฮาไปเฮ็ดไม่แบบนั้นน่ะ อันนี้รสชาติเดียวกัน นี่นะ เดี๋ยวได้กิน อย่างงานศพเขาก็มาสั่งเป็นหมอก็เฮ็ดให้อย่างงานแต่งกับบัวลอย
ครับ
เพราะว่าเขาหากินแต่งงานก็ต้องมาหาเราตายก็ต้องมาหาเรา แม่นบ่ล่ะ
<laughs> ครบวงจร
เอ้า มันเขาก็เอาได้ตำบักหุ่งไว้งานศพมันบ่มีเห็นบ่มันต้องอันนี้
แม่นครับ
เนี่ยอันนี้มันร้อนๆเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้เหมือนโต๊ะจีนไหมดูเอารสเห็นนะเอาก็เหมือนแล้วเนาะ
เหมือนเลย
สูตรเยาวราชเนาะ เพราะว่าสมัยตะกี้นี่เขาส่งของตามโรงแรมในส่งขนมปังเขาเข้าโรงแรมใดเขาก็เห็นครัวมันเหมือนเป็นสิบสิบปีวิธีเฮ็ดวิธีเตรียม
ครับ ฉะนั้นก็จะคือจะเหมือนกันหมด
ใช่มันสูตรมันไม่มีอะไรเพราะว่าอย่างโรงแรมแต่ก่อนเราส่งขนมปังนี่ให้ใช้เบเกอรี่นี่ Khon Kaen โฮเทลแก่นอินวีวิทอะไรเราก็ส่งหมดได้แต่ก่อนเนี่ย
ครับ
เขาก็เลยผ่านครัวเลยหูว่านั่นน่ะนี่เป็นนักสันนังซี่ เพราะว่าเขาบ่ได้มาสายกุ๊กตะกี้ลบข่าว อันนี้มีที่ตวง
เสร็จเรียบร้อย
ครับยังครับยังผักชีพริกไทย
โอเค
เดี๋ยวช้อน เอาถ้วยแบ่งวะ
ครับ
อ่า ต้องเรียบร้อย
นี่โอ้ขอบคุณหลายๆครับพี่
ครับอ่ะแบ่งเอา
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาค่อยกินบัวลอยเนาะ
ครับเอาเลยตามสบายเอาเลยครับเอามาซื้อยังหลายรอบเนี่ย
เอากระโนจกขึ้นมาดิ
นะ
รอบรอบแรกไม่มี
ถ่ายเนี่ยถ่ายนะ
นี่
ของหวานรอบนี้
เออ
หูฉลามนะคะ
บัวลอยอาจารย์ชัย
เออหูหูฉลาม
หูฉลามของที่ร้านเนาะก็จะมี มีปูด้วยนะคะ
เออหูฉลามของที่ร้านมีอะไรบ้าง
นี่หูฉลาม
มีหูฉลาม มีปู
มีไข่ปูนะคะ แล้วก็เห็ดหอมจะคล้ายๆกับอ่า
ครับ กระเพาะปลา
กระเพาะปลาค่ะแต่แต่ตัวนี้เป็นหูฉลามแทนนะคะ
นี่ครับเป็น shark shark fin with um crab meat and um mushroom
การลูกหลานมา
โอเค อาโบโนตักแบ่งให้หน่อย
หาอะไร จะไปเช่าหอแล้วสบายใจนี่มีพี่น้องมีอะไร
ตักให้อูถ้วยเล็ก เพื่ออูสิปรุงนะ
เรา เรา
โอเคครับ
มากับโกโนนี่มีติได้คลิปดีๆนะ ไม่เคยคิดเลยว่าจะแวะร้านนี้นะ
พอดีชวนมา
เออ ก็เลย มันบางทีมัน ตกใต้ตำตอนอ่ะ มันติดอยู่ตรงจมูกนี่ไม่มาสักที
อ่ะ ชิมดูยายปรุงอะไรไหม
อร่อยแล้วไม่ต้องปรุงอะไร
อร่อยแล้วใช่ไหมไม่ต้องปรุงใช่ไหม
ลองชิมหน่อย
โนสิว่าเยอะไปเกินเนี่ยยายอูอีกเนาะ
อืม เดี๋ยวดูเอาอีก
เออ
ก็โนก็กินไปก่อน มัน ออกเค็มไหมก็โนก็ลองชิมดูมันเค็มไหม เค็มไหม
ไม่ไม่เค็มนะ
ไม่ค่อยเค็มครับ นิดหน่อยครับ a little bit salty
นิดหน่อยอืม
but tasty แล้วก็ใส่หนังปลาให้เหลือลงไป อืมอร่อย นี่ครับ ให้ดู นี่ครับ shark fin ครับ หูฉลาม หูฉลามครับ ถ้วยนี้สองร้อยนะ
ต้องมีลูกหลานหลายๆเพื่อสืบ
For this bowl two hundred baht or it's about six dollar.
มีเยอะมาก มีเยอะมาก
สาวสองคน เรามีลูกก็ต้องเป็นสี่
มีงานไหมเดี๋ยวเด็กกันเนาะคือบ่หาไปเดินห้อง
เออใช่
เนาะ
มีงานไหมล่ะ
หาว่างๆไปเดินเนาะ
เออวางจะไปเดิน โอ้เฮา เฮาเฮาไปเฮาไปซื้อพัดลมเฮาก็ไปเดินมาล่ะเพราะว่ามืออื่นก็บ่มืออื่นก็บ่
ไปไปเดินงานไหมไป
มันสิฮ้อนบ่บ่
ไปเดินซื้อพัดลมในงานไหมบ่
บ่ <laughs> ซื้อพัดลมอยู่ร้านเนาะ
เอาบ่
ซื้อพัดลมเสร็จแล้วจึงไปงานไหม แต่ที่นี่งานไหมไปตอนนี้ตอนเที่ยงมันฮ้อนเด้
อืม แมน
ที่ต้องไปตอนเย็นๆบ่นะ
แมนอยู่มันฮ้อน ก็ขอถือโอกาสประชาสัมพันธ์นะครับงานไหมจังหวัด Khon Kaen เนาะกโน่เนาะมีมื้อนี้เด้อเป็น มื้อที่สองหรือมื้อแรกนี่ล่ะฮอดอ่า
มื้อวานนี่แห่มื้อวานนี่แห่เปิดเปิดงานมื้อวานมื้อแรก
ฮอดประมาณ สิ้นเดือนนี้แหละครับเนาะ ฮอดสิ้นเดือนครับ for um Silk Fair Silk Fair in Khon Kaen the famous festival in Khon Kaen now available um Saturday eighteen February till uh January, February, March, first of March in the end. ลองกินกับหนังปลาดูอร่อย แต่ เยี่ยมครับหูฉลาม หากินยากแล้วครับ The expensive food is like rare rare food in Khon Kaen shark fin soup
ปกติหูฉลามจะไม่ค่อยขายตามร้านแบบนี้นะ
จะขึ้นห้าง
ส่วนมากจะเป็นขึ้นห้าง
ภัตตาคารเหลา
อืม แต่อย่างนี้ก็ถือว่าถ้วยนี้สองร้อยบาทเนาะ แต่หูฉลามก็อาจจะแผ่นเล็กหน่อยนึง
ถ้าขึ้นห้างมันจะแผ่นใหญ่ๆ
มันจะแผ่นใหญ่แล้วแพงมาก
เอาคุณต้องกินไปแล้วคุณจะกินไอ้ บัวลอย
ได้ครับ
นี่ครับ บัวลอยครับเป็น is like dessert
บัวลอยจะมี ฟักทอง
อ่าฟักทอง pumpkin
แล้วก็เผือก
อ่า taro
เผือกสีขาวอะลูก
ครับแล้วก็บักพร้าว
เผือกเอาเอาเอาเนี่ยเนี่ยเผือกแล้วก็สีเขียวนั้นก็จะเป็นใบเตย
เออเออ ใบเตยเอ่อ pandan leaf
โอ้ลองกินดูรสชาติจะอร่อยมากเลยมันไม่หวานมากนะเจ้านี้เขาทำอร่อย
อืม
มันด้วย
อร่อยจริง
เป็นกะทิสด
คุณโนต้องคุณโนต้องกินหลังจากกินอันนี้มันมันจะมันจะมันจะล้างปากอย่างดีเลย
อ่าใช่ใช่ อืม
มันจะแบบเหมือนไม่ได้กินอะไรมาเลยอ่ะเยี่ยมเลย เนี่ยครับ very tasty
ไม่มีมะพร้าวอ่อนด้วยลูกมีมะพร้าวอ่อนเป็นเป็นชิ้นอ่ะ
อืม A little bit sweet but not too sweet tasty.
พ่อแม่
คุณโนวันนั้นได้ไปรำไหมไม่ได้ไปรำใช่ไหมไปดูเฉย
ไม่ โอโนไปดูพี่เจี๊ยบยังเห็นพี่เห็นอูนี่ใช่ไหม
อืมอืม
ได้เวลากินข้าวแล้ว
แล้วก็จะมีโกแปะไปลาม
เรียกว่า
โกโนทำงานไงพอเลิกงานก็เลยไปดู
ว่า
ไปทันดูอ่ะแต่ไม่เจออู
อืม
ว่าสิโทรหาอยู่แต่ว่าเออยันยันแบบไม่ได้รับสายไง
งานยุ่งอยู่มันเถอะ
อืม
ชอบกับอะไร
Greatest คือมันเป็นอะไรที่เป็นคู่กันนะของหวานกับ กินตามหลังของคาวของคนไทยตบตูดเนี่ยมันจะล้างปากได้อย่างดีเลย
อร่อยไหม มันด้วย
อร่อย
หยดหยด
The best way to eat Thai food is you have to eat um,
หยอดตาแดงไปรถมันเข้าแล้ว
dessert in the end of the the meal. That's good. เฮียเดี๋ยวคิดตังค์หน่อยนะครับ
คิดคิดตามหน่อย
เดี๋ยวกูโนจัด
ไม่ไม่ไม่ผม
เจ้าหลามร้อยนะ
ไม่จ่าย
เจ้าหลามคิดแค่ร้อยเดียวก็พอไป
ไม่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 
ง่ายๆร้อยสองร้อยอันนี้บัวลอยยี่สิบบาท
ครับ
นะ
สองร้อยยี่สิบสองร้อยสามสิบห้าบาทพอครับ
โอ้เจ้าหน่อยแท้
อ่ะเอาอย่างไรแต่พอแล้วด้วยแล้วลูกจบหมดแล้ว
หูฉลามเราลดให้ครึ่งหนึง
อ้าวเห็นลูก
นั่นแหละครับจบแล้วอยู่นิวยอร์กคุณครับจบหมดแล้วสบายแล้วไม่ต้องไม่ต้องไป
เห็นแล้วจบหมดเลย โอ้
เป็นเท่าไหร่
อย่าง
สองสามศูนย์บอกบางที
สองสามศูนย์
ไปนะคะ ไปถ่ายรูปกับน้องดูเดี๋ยวสิโชว์
เออไป
มีอันมีอันลิงก์มีเพจอยู่แล้วบ่ต้องบอกอย่างเนาะ
เนี่ย ว่าผมว่าผมก็ไม่ได้เข้าไปเล่นดอกที่แม่ลงขี้เหล่านะไปกับเพิ่น
ครับ ผมจะเอาไปโม่ modify แต่งรูปแต่งหยังแล้วก็ตัดต่อให้
อ๋อ อ๋อได้ครับไม่มีปัญหาครับแล้วแต่ขอบคุณหลายๆยังว่าอยู่เพิ่นวนไปวนมารอบหน้ารอบหลังเข้าเพิ่นเพิ่นเลื่อยเข้าไปได้ยังไง
ครับครับ บอคืออันอันนี้อาโกเนาะเพิ่น
เพิ่นมากินประจำเพิ่น
แมนเพิ่นว่าเคยกินไปบอกโอ๊ยบ่บ่เคยจักเที่ย
เรามาประจำเคยเห็นเราอยู่
เออ
เอานั้นออกไป
ก็เลยก็เลยเอ้า เฮ็ดให้มันแล้วซะมื้อนี้
โอ้ทายกับกระเพาะปลา
นี่เอาบอสกาวดีซะนี่อยู่หลังบ้านนี่กองนี่เลยต้องสร้างสร้างสอยเอาสร้าง
อืมแล้วบักใหญ่เลย
เอาโกโนไปถ่ายกล้องอูให้ด้วย
โอเค
แนวนี้เด้อ
ไล่ไล่ไล่สั้น
ยังยังบ่มองหน้ากันกล้องเลย
กดทางใดล่ะ
มองหน้าโอเค
อ่ะ
กดตรงจุ่มมันแหละ
กดตรงมันจะมีปุ่มตรงกลาง
อ่ะถ่ายกับลูก
จ้ะ โอเค
มองเห็นบ่ล่ะ
เห็นบ่ค่ะ
เออน่ะหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
กดอีกก็ได้ เออ
หนาคือกันเนาะ
ครับ
ช่วงนี้มอไซค์มันหายากปกติที่มอไซค์เลี้ยงเต็มหน้าร้านคนที่มองไม่เห็นเพราะว่าผ่านมาเห็นแต่ร้านมอเตอร์ไซค์
ครับ
อ๋อ
คิดว่าร้านเขาเป็นร้านมอเตอร์ไซค์
อ๋อขายมอไซค์น้ำบอกค่ะ
ครับตัวขายสองอย่างตอนนี้ช่วงมอเตอร์ไซค์มันขายดีจนไม่มีที่ขายเนาะเมื่อกี้นี่จอดรถมาหอดในบ้านจนเขาว่าจะขายมอไซค์หรือขาย
มันเหรขายดีมากเลย
อ้าวเราขายไม่แพงเราขายครึ่งราคาแล้วก็รับประกันเก่าไม่พอใจเปลี่ยนได้ลองขี่ได้สามวัน
คือเก่งแท้ คนอื่นขายไปเลย
เราดูแลให้หมดหลังจากนั้นหลายเดือนมันมีปัญหาอย่างเราดูแลให้หมด